สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวีร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสนอรายการมารยาทอิสลามโดยอาจารย์ดาวุฒิสิริเจริญ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา วะอันตะตัจอะลุลฮัซนะอิซาชิตะซะฮลา อัลลอฮุมมะซะฮิลอูมูรนาวัชเราะห์ซุดูรนา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้โปรดประทานมายังพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องมารยาทของคนที่เป็นครู อันอาดาบุลมุอัลลิมวัลมุอัลลิมะห์ คนที่เป็นครูไม่ว่าจะเป็นครูผู้ชายก็ดีหรือครูที่เป็นสุภาพสตรีก็ดีนะครับมารยาทของคนที่ให้ความรู้เนี่ยนะ แน่นอน มี มารยาท อย่างไรบ้างที่คนที่เป็นคนสอน คนให้ความรู้เนี่ย ควรปฏิบัติอย่างไร นะและ คนที่ให้ความรู้เนี่ยจะได้รับอะไรบ้าง นะครับ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่าวะมันอัฮซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัลลอฮิวะอามิละศอลิฮัวะกอละอินนานีมินัลมุสลิมีน และใครก็ตามที่เขา มีคำพูด ที่ดีมิมมันดะอาอิลัลลอฮิจากบุคคลซึ่งที่เรียกร้องไปสู่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอามิละศอลิฮา และ เป็นบุคคลซึ่งที่เขาได้ปฏิบัติสิ่งที่ดีวะกอละอินนานีมินัลมุสลิมีน และก็ได้กล่าวว่าฉันเนี่ย เป็นมุสลิมนะทีนี้ ส่วนหนึ่งนะครับจากมารยาทของคนที่เป็นครูเนี่ยนะ อันดับแรกเลย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งพี่น้องนะครับ จะ อิบาดะห์อะไรก็ตามแต่ที่เป็นงาน ศาสนาก็ดีหรืองานในดุนยาก็ดีนะครับอันนี้เนี่ยข้อนี้เนี่ย จะมีอยู่ทุกที่เลย เราจะทำงานในดุนยาก็ดีหรือจะทำงานศาสนาอาคิเราะห์ก็ดีนะครับ อันแรกเลยคืออิคลาซุนนียะห์ จะต้องมีเนียดที่ดี นะ มีการบริสุทธิ์ใจ อิคลาซุนนียะห์เนียดให้ดีพี่น้อง คนเป็นครูเนี่ยนะ เนียดให้ดีสอนคนที่ เป็นลูกศิษย์ สอนคนที่สนใจศาสนา นะครูเนี่ยพี่น้องไม่ใช่อยู่ที่เฉพาะที่โรงเรียนเท่านั้น ครูเนี่ยใครก็ตามที่สอนเราแม้แต่อาลิฟตัวเดียวเรียกว่าครูได้แล้ว นะเราไปฟังบรรยายกับ อาจารย์ที่ไหนนั่นแหละ เราเป็นลูกศิษย์เขา เขาให้ความรู้เรานั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้น คนที่เป็นผู้ที่ให้ความรู้ก็แล้วกันนะครับ ผู้ที่ให้ความรู้เนี่ยจะต้องมีอิคลาซุนนียะห์ จะต้อง มี เนียดที่บริสุทธิ์ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนบีได้กล่าวว่าอินนามัลอามาลุบินนียาตแท้จริงแล้วกิจการงานต่างๆนั้นเนี่ย นะ บินนียาตจะขึ้นอยู่กับการเจตนาการตั้งใจของเรา อิหม่ามนาวีนะครับได้ บอกว่าอินนามาซิฮะตุอัลอามาลอามันจะซอหรือใช้ได้นั้นจะต้องมีอะไรครับอันนียาตจะต้องมีการเนียด มีหะดีษบทหนึ่งนะครับ ที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เล่าให้เป็นอุทาหรณ์กับเราท่านทั้งหลาย สำหรับคนที่เป็นผู้ให้ความรู้คนที่มีความรู้เนี่ยนะครับ คนที่มีความรู้เนี่ย ในหะดีษบทนี้ว่าอินนะอัวลันนาสยุกดอยามัลกิยามะห์ แท้จริงแล้วคนแรกที่จะถูกตัดสินในวันกิยามะห์ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือ คนที่ รอจุลุนตะอัลละมัลอิลมะวะอัลละมะฮู คนที่มีความรู้ แล้วก็ ศึกษาความรู้แล้วก็สอนวิชาความรู้ให้กับคนอื่น ถูกนำมาในวันกิยามะห์นบีบอกคนอาเลมเนี่ย นะ อาเลมเนี่ยคนรู้เนี่ยจะถูกนำมาถามในวันกิยามะห์ก่อนเลยว่า ท่านได้รับเนียมัตที่อัลลอฮ์ประทานให้สามารถมีความรู้สามารถสอนคนอื่นได้เนี่ยท่านท่านทำอะไรกับความรู้ที่อัลลอฮ์ให้บ้าง นะ ทำอะไรกับความรู้ที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับท่านบ้าง ชายคนนี้ตอบว่า ตะอัลลัมตุอิลมะวะอัลละมะฮูฉันสอนวิชาความรู้ฉันเรียนวิชาความรู้ให้กับคนที่เขาไม่ได้รู้ นะครับ อัลลอฮ์บอกว่ากะซับตะเองเนี่ยโกหก ที่เอ็ง ไปเรียนวิชาความรู้ไปสอนคนอื่นให้รู้เนี่ย เจ้าเนี่ยเนียดไม่ดีเนียดเพื่อที่จะให้คนเนี่ยมาสรรเสริญว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนอาเลมเป็นคนมีความรู้ โดนทดสอบพี่น้อง การเป็นผู้ที่มีความรู้เนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบนะครับ ทดสอบว่า ถ้าเรา เนียดไม่ดีเนี่ยพังเลยพี่น้อง นะ อัลลอฮ์ถามเลยในวันกิยามะห์ให้เนี่ยมัดเนี่ย อัลลอฮ์รู้เนียดของแต่ละคน ถ้าไปสอนคนอื่นไปบรรยายเพื่อที่จะให้คนบอกว่าคนนี้เป็นคนอาเลมเนี่ย อัลลอฮ์บอกว่าฟาซุฮิบะอะลาวะจฮิวะอุลกียะอะลันนาร์ฟินนาร์ ถ้าหากว่าเราเนียด เพื่อที่จะให้คนชมเป็นคนอาเลมเนี่ยนะ เราจะถูกจับโยนลงนรกเลยนะครับ งั้น ถึงได้บอกนบีจึงเน้นย้ำว่ากิจการงานทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องมีอิคลาสุนนียะห์ จะต้องมีเนียดที่ดี นะ มีเนียดที่ดีนะครับ ประการต่อมา ว่าอิตกานุลอามัล นะเราจะต้อง เป็นคนที่ ปฏิบัติด้วย นะครับ ไม่ใช่ว่าบอกสอนคนอื่น แนะนำในสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆแต่ว่าเราไม่ปฏิบัติ ไม่ได้ นะ เราจะต้องปฏิบัติด้วยอิตกานุลอามัน ต้องปฏิบัติ นะ ถ้าเราบอกแล้วเราไม่ปฏิบัติเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราบอกไปก็จะไม่เกิดประโยชน์สิ่งที่เราสอนไปก็ จะ ไม่เกิดประโยชน์ นะ เพราะฉะนั้น ความรู้ ที่จะเกิดประโยชน์ ความรู้ที่จะเกิดประโยชน์เนี่ยนะครับพี่น้องคือหนึ่ง อัลอิลมุบิลอามันรู้แล้วต้องอะไรครับ ต้องปฏิบัติ ถ้าหากว่ารู้แล้วไม่ปฏิบัติเนี่ย สิ่งที่ เราสอนไป สิ่งที่บอกคนอื่นไปเนี่ยก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นะ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ได้ กล่าวไว้ในซูเราะห์อัศซอฟ เอาไว้ว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู โอ้ผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย ลิมะตะกูลูนะมาลาตัฟอาลูน ทำไมพวกท่านถึงพูดในสิ่งที่พวกท่านไม่ปฏิบัติกันล่ะ นะ เพราะฉะนั้น เราสอนเราบอกเนี่ยเราปฏิบัติด้วย นะครับ เพราะถ้าหากว่า เราอย่าลืมนะครับว่า คนที่อยู่ในครอบครัวของเราคนที่เป็นลูกเราเนี่ยนะเวลาเราสอนอะไรเขาเนี่ยเราเขาดูเราเป็นแบบอย่าง ถ้าเราไม่ทำเขาก็ไม่ได้ทำหรอก บอกให้เขาทำไปเถอะแต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ย เขาอาจจะย้อนว่า ยอป๋ายังไม่ทำเลย นะ เพราะฉะนั้น จะต้อง ปฏิบัติได้วะเตาจีฮุ วะเตาจีฮุตุลลาบิอิลัดดีน นะและก็จะต้อง ชี้แนะ ให้กับคนที่เป็น นักเรียนของเราเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องราวศาสนาวะตัรบียะตุฮุมแล้วก็ อาลัลอัคลาอัลฟาดิละห์เราจะต้องอบรมสั่งสอนเขาเกี่ยวกับเรื่องมารยาทที่ดี นะ อบรมลูกศิษย์ของเรา คนที่เราให้ความรู้กับเขาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องมารยาทนะวัลอิฮติมามุบิตักวีนิชักซียะติตตอลิบ นะเราจะต้องให้ความสำคัญด้วยคนที่เป็นครูนะครับ ถามว่าคนเป็นครูเนี่ยนะ ครูเนี่ยเปรียบเสมือนกับเอ่อ คนที่เขาเป็นไอดอลนะครับถ้าเป็นนักเรียนนะนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะ ทำ ตามในสิ่งที่ ครูคนที่เขา ชอบเนี่ยนะเขาอาจจะทำตามเขา เช่น นะถ้าหากว่า เรา เป็นครูสอนแล้วเรายัง ทำในสิ่งที่ เป็นสิ่งไม่ดีเนี่ย อันนั้นแหละ จะทำให้ ลูกศิษย์ของเราเนี่ยไม่ให้เกียรติเรา นะ นั้น คนที่จะมาให้ความรู้คนอื่นได้เนี่ยเราจะต้องตรวจสอบตัวเองก่อนว่า เราเนี่ย สามารถให้ความรู้คนอื่นและสามารถให้คนอื่นเนี่ยปฏิบัติทำตาม เราได้หรือเปล่า นะ อย่าลืมนะครับว่า ท่านนบีเนี่ยนะครับนบีได้กล่าวว่ากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลอัรรออียะห์ ทุกๆคนเนี่ยมีหน้าที่ คนที่อัลลอฮ์ให้วิชาความรู้กับเขาเขาก็มีหน้าที่ที่จะ บอกมีหน้าที่ที่จะสอนนะครับ กับบุคคล ที่ไม่รู้บุคคลที่สนใจศาสนา และ คนที่เป็นครู นะครับอิซาดะคอละอะลาตุลลาบิฮิ ซัลลัมอะลัยฮิม เมื่อเราจะไปสอนเขาไปให้ความรู้เขาเนี่ย เดินไปเนี่ยเราก็ให้สลามเขาอันนี้คือมารยาท อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ นะ สอนเขา แล้วก็จะต้อง มีใบหน้าที่เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส นะอันนี้คือสิ่งที่เรานั้น นะครับ จะต้องปฏิบัติทีนี้คนที่เป็นเป็นครูเนี่ยนะครับพี่น้องอย่าลืมนะ บรรดา สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้า และบรรดาสิ่งที่อยู่ใน ดุนยาฮัตตันฮีตานจนกระทั่งปลาที่อยู่ในทะเลเนี่ยนะครับ จะขออภัยโทษให้กับคนที่ รู้คนที่ เรียนศาสนาขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเพราะฉะนั้น เราจะต้องออกห่างจากเรื่องอะไรบ้าง ออกห่างจากเรื่อง สิ่งที่เป็นการใช้คำพูดที่ทำให้ ลูกศิษย์ของเราเนี่ย ไม่เข้าใจ นะ อุลามะในสมัย ก่อนเนี่ยนะครับเขาให้ความสำคัญกับการ ศึกษาวิชาความรู้ ท่าน อิหมัม มาลิกก็ดีอิหมัมชาฟีอีก็ดีอิหมัมอะห์มัดก็ดีนะครับ บรรดาอะอิมมะห์ทั้งหมด เขาให้ความสำคัญในเรื่องราวศาสนาผมยกตัวอย่างซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยเป็นซอฮาบะห์ที่ เข้ารับอิสลามช้าละ แต่เป็นซอฮาบะห์ ที่ จำหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุด คือใครรู้ไหมครับ ท่านนี้คือท่านอบูฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์เป็นซอฮาบะห์ที่รับอิสลามช้า แต่ รายงานหะดีษมากที่สุดเพราะอบูฮุรอยเราะห์เนี่ย สนใจ นะ ใส่ใจในเรื่องราวที่ เป็นหลักการศาสนาของเราอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยจะรอเลยนะครับ ดูเลยว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะออกจากบ้านเวลาไหนจะทำอะไรอบูฮุรอยเราะห์จะคอยติดตามท่านนบีตลอดเวลาเพื่อที่จะได้รับ สิ่งที่เป็นหะดีษสิ่งที่เป็นความรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ มีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซามาตับนุอาดัมะอินกอตะอะอามัลุฮู อิลลามินซะลาซะ เมื่อ ลูกหลานนบีอาดัมคนหนึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับอินกอตะอะอามัลุฮูอิลลามินซะนะ อามันของเขาเนี่ยจะถูกตัดขาด ยกเว้นสามประการด้วยกัน หนึ่งมินซอดกอตินจาริยะห์ ซอดกอจาริยะห์การบริจาคทานที่เป็นทานไหลริน สร้างมัสยิดก็ดีสร้างโรงเรียนก็ดีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นการบริจาคที่เป็นได้รับผลบุญไหลรินเนี่ยนะ อันนี้เราจะได้จนกระทั่งวันกิยามะห์ เอาอิลมินยุนตะฟะอุบิฮี หรือ ความรู้ที่มีประโยชน์ความรู้ที่มีประโยชน์เนี่ยเราจะได้ฮัตตายะมุลกิยามะห์จนกระทั่งวันกิยามะห์เลยพี่น้องเพราะอะไรรู้ไหมครับ ยกตัวอย่าง วันนี้เนี่ยนะครับสมมติว่าเราเรียน ในเรื่องราวศาสนา และเราเอาความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยไปบอกไปสอนให้กับคนที่ไม่รู้ได้รู้ แล้วคนคนนั้นเนี่ยนำความรู้ไปบอกไปสอนต่อๆกัน วันหนึ่งถ้าหากว่าเราเสียชีวิตไปแล้ว คนที่นำวิชาความรู้ที่เราสอนไปเนี่ยเขาไปบอกต่อๆกันเนี่ย เราได้ผลบุญจนวันกิยามะห์พี่น้อง อุลามะในสมัยก่อนเขาจึงให้ความสำคัญกับการศึกษาการสอนวิชาความรู้การเขียนตำรับตำราเพื่อเขาเนี่ยจะได้ผลบุญถึงวันกิยามะห์ นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่ จะได้ผลบุญ ตลอดวันกิยามะห์เลยก็คือวะลาดินซอลิฮยัดอูละ ลูกที่ดีที่ขอดุอาให้กับคนที่เป็นบิดามารดา ลูกที่ดีที่ขอดุอาให้กับ คนที่เป็นพ่อแม่กับเรา นะ ขอดุอาให้อันนี้เนี่ย เราจะได้รับผลบุญ ถึงวันกิยามะห์เลยนะครับเพราะฉะนั้น การที่เป็นคนให้ความรู้เนี่ยเราก็ควรมีมารยาทของเราว่าหนึ่งประการสำคัญสำคัญเลยเราจะต้องเนียดให้ดี อิตกอนุลอามัน ปฏิบัติใน สิ่งที่เราเรียนรู้มาอย่างเคร่งครัดนะครับ นะ อย่าลืมว่า เราเนี่ย เหมือนกับ เอ่อคนที่ เหมือนกับกระจกอะง่ายๆพี่น้อง ถ้าหากว่าเราทำอะไรคนที่เราสอนเข้าไปเขาจะทำตามเรา ถ้าหากว่าเราไม่ทำสิ่งที่เราสอนไปเขาก็ไม่ได้ทำนะครับงั้นเราจะต้องเป็นกุดวะห์ให้เขาให้ได้เราจะต้องเป็นคนที่เอ่อเป็นแบบอย่าง ให้กับคนที่เราสอนเขาให้ได้เพื่อที่วิชาความรู้ที่เราบอกเราสอนไปนั้นจะได้มีประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกับบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านสามารถติดตามรับชมยาตีมทีวีได้ผ่านทางแอปพลิเคชันมุสลิมไทย